คุณผู้ชมครับ วันนี้จารเจียง ชาแนล <laughs> มีเมนู สิเฮ็ด ผัดกระเพรากบ <laughs> กระเพรากบ นะครับ ได้กบมาสองตัว สองตัว <laughs> สองตัว โอ้ มีกะเพราอยู่บ้าน อยู่ที่สวน เด็ดกะเพรามา มาเฮ็ดกะเพรากบให้เบิ่ง <laughs> แล้วก็ต้องชิมด้วยกันนะครับ วันนี้จะเป็นอาหารเย็น <laughs> กะเพรากบ เรื่องราวจะเป็นยังไง ติดตามชมนะครับ ผัดกะเพรากบ แซ่บๆ ติดตามดูครับ ได้ใบกะเพรานะครับ ไปเก็บใบกะเพรามาแล้วนะครับ เอาใบมัน กลางมันบ่เอาเด้อ <laughs> ใบกะเพรานะ เก็บมาแล้ว แล้วก็เตรียมไว้นะครับ เสร็จแล้วก็จะมีตำน้ำพริก ตำน้ำพริก ในน้ำพริกก็จะมีกระเทียม พริกแดง พริกแดง มักเผ็ดก็ใส่หลายนะ ส่วนกบเราก็เอามาสับ สับ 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 ให้ละเอียดนะ สับให้ละเอียด กระดูกมันก็ได้กินทั้งกระดูก ก็ผัด ผัดพริก พริกก่อน ผัดพริกให้มันฉุนก่อน จามซะก่อน <laughs> โอ้โห จวดจ้าด จวดจ้าดเลยบัดนี้ ตอนนี้จาม <laughs> ฉุนนะครับ แล้วกบลง เอากบลง ผัดเข้านำกัน ให้มันสุก หอมเลยบัดนี้นะครับ ผัดให้แห้งเลยนะ ผัดผสมกับพริกนะ ผัดให้สุกนะ ผัดให้สุกเข้ากันแล้วก็ นี่ฮะ ผัดให้เข้ากัน แห้งนิดนึง เสร็จแล้วเอากะเพรา ใบกะเพราที่เราเตรียมไว้ ใส่เลย ใส่เบิดเลย ใส่หลายๆ <laughs> ใบกะเพรา หอมเลยบัดนี้ โอ้โห กะเพราล้วนๆ สดๆ นะครับ ผัดเข้าไปให้เข้ากัน หอม หอมใบกะเพรา เข้าท่าเลย แล้วก็ปรุงรสนะครับ แล้วก็เตรียมชิมได้เลย ตักใส่จานแล้วก็ชิมได้เลยครับ เชิญครับ ผัดกะเพรากบ พันกระดกเคี้ยวยำยำ <laughs> ดังก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บ สุดยอดเลย กะเพรากบ กะเพราสดๆ ใส่หลายๆหน่อยปัดโอ้ หอม มันแซ่บว่ะแซ่บเสย ลองทำดูนะครับ กะเพรากบ พี่น้องเอ้ย โอ้กะเพรากบ สองตัวปิด ทำผิด กบเลย <laughs> โอ้ ทั้งเห็ดทั้งห่อนทั้งเมอย แต่อร่อย ลำแต๊ กะเพรากบ นะ วิธีการมันไม่ยากเลย ง่ายๆ หากบซะก่อน <laughs> ได้กบมา สับผัด กระทะตั้งกระทะร้อนๆน้ำมันใส่ร้อนๆอย่างน้อย แล้วเอาพริกที่เราตำไว้โขลกไว้เนี่ยเนาะไปผัดได้มันจามแล้วก็เข้าเลยจาม <laughs> จามเสร็จแล้วก็เอา กบลงไป ผัด ให้แห้งจังหน่อย <laughs> สุกแล้วก็ ปรุงรส ปรุงรสก็ไม่มีอย่างเลยเนาะใส่น้ำปลาใส่เกลือ นะใส่รสดีหน่อย โอ้ย พอแล้วก็เสร็จแล้วก็เอา กะเพราลงไปเลย กะเพราใส่เลย โอ้ย จะครับนะ ฟังเสียง กะเพราเนี่ย มันก็เผ็ดอยู่แล้วนะ พูดถึงว่านะแต่รสชาติมัน หอมดีหอม หอมกะเพรา นะก็ โอเคนะครับคลิปนี้ก็ฝาก นะครับทำตามก็ได้นะ นี่ไม่ยากเลย ไม่ยากนะครับ มีวิธีการนิดหน่อย ทำง่ายๆเนาะ กะเพรากบ ผัดกะเพรากบหรือกบผัดกะเพรา <laughs> ก็แล้วแต่นะโอเคขอบคุณมากสำหรับคลิปนี้นะครับขอบคุณสำหรับ กดไลค์กดแชร์ กดติดตามน้ำเด้อ จารเจียง รออยู่นะ <laughs> จารเจียงแค่รออยู่ ขอบคุณมากสำหรับ ทุกอย่างนะครับที่เป็นกำลังใจให้จารเจียงสำหรับคลิปนี้ขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับ